มาเปิดกันที่ข่าวแรก ข่าวเบาสมองของเหล่าเกมเมอร์นะคะ เหล่าเกมเมอร์ เพราะว่าข่าวที่แม่มดกำลังจะเล่าต่อไปนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับเกม แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวที่ทุกคนนั้นรู้อยู่แล้ว หรือเคยได้ยินมาบ้างแล้วกับเกมเกมนี้ที่ทุกคนรอคอยนะคะ เกลียนเทพอัตโนมัติภาคหก Grand Theft Auto นะคะ trailer ที่สองออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกมเมอร์ทุกคนเตรียมตัวฮาฟูแบบ patch ใหม่ Grand Theft Auto หก แพงแต่ดีจริงหรือไม่เลื่อนวันจำหน่ายเป็นปี สองหก จริงหรือนะคะ ที่จริงแล้วเรารอกันอย่างมากว่ามันจะมาเร็วกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้ได้เลื่อนวันนำจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองก็คือปีหน้าน้องๆ วัยรุ่น FiveM รอกันนิดนึงนะคะ ก็คืออาจจะเหงานิดนึงเล่น inZOI รอไปก่อนนะคะ ส่วนตัวแล้วยังไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น คือกราฟิกสวยจริงนะคะ แล้วก็เนื้อเรื่องดูน่าติดตาม แต่ยังไม่ได้รู้สึกแบบหุยขนาดนั้นอะมัน มันก็อาจจะแบบ อาจจะเป็นว่าเขาปล่อยมาเป็นน้ำจิ้มหรือเปล่า ยังไม่ต้องมีการพัฒนาเพิ่มอีกหรือเปล่า เพราะว่าเกมก็จะวางจำหน่ายก็อีกตั้งหนึ่งปีนะคะ ที่เราดู trailer ที่สองของ Grand Theft Auto หก ไป เสียงในช่องคอมเมนต์นะคะ ที่แม่มดได้ไปส่องมานั้น เขาบอกว่าไม่ได้เห็น gameplay เลย จะรู้ได้ไงว่าดี กราฟิกก็อาจจะเป็น cinematic หรือเปล่าของจริงอาจจะไม่ได้ดีอย่างนี้ก็ได้
Yes, you're right. There is zero gameplay to it, and that should make you worried. Especially because, like, they know, like, this game has, like, so much, there's, like, so much pressure and, like, expectation for this game. This is the American Elden Ring, okay?
หรือการที่เขาเน้นความเป็น Bonnie and Clyde อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเป็นแบบคู่รักมันทำให้พวกพวกไม่มีคู่อะค่ะ <laughs> แบบ no life อะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาไม่อิน เขาอินกับ Da Hood เขาอินกับความสัมพันธ์แบบเพื่อน ปล้น betray อะไรอย่างเงี้ย แบบหักหลังกันไปกันมามากกว่า จะเป็นความสัมพันธ์แบบโรแมนติก แต่เขาก็ชื่นชมเรื่องของกราฟิก แล้วก็บั้นท้ายของตัวละครที่สุดเจ๋งนะคะ ยังทำให้ชาวเกมเนื้อเต้นได้ไม่เท่า Red Dead Redemption สอง เลยครับ แต่เรื่องภาพนี่สุดมาก ใช่เรื่องภาพแสงเงานี่สุด ถ้าในเกมเป็นแบบนี้นะคะ หวังว่า พี ซี จะไม่ใช่ลูกเมียน้อยอีกต่อไปนะคะ ขอให้ <laughs> เขามาทำมันเร็วๆเถอะ แต่ประเด็นมันนอกจากเรื่องของเนื้อเรื่องที่หลายๆคนไม่ซื้อเท่าไหร่ gameplay ที่ยังไม่เห็นก็ยังมีเรื่องของราคา เปิดตัวราคามีข่าวลือนะคะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยบอกว่าราคาของ จี ที เอ หก จะสูงถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพันหกร้อย บาทไทย ซึ่งถ้าเทียบกับมาตรฐานของเกม Triple A อื่นๆ ที่อยู่ประมาณ หกสิบ ดอล เจ็ดสิบ ดอล แม่มดจำได้ว่าวูคงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาท ซึ่งนั่นก็ถือว่าสูงแล้วสำหรับเกม Triple A หนึ่งร้อย ดอลลาร์ก็ก็เยอะเกินไป สมาชิกแฟลลี่กูยังไม่ถึงร้อยดอลเลยน้อง แต่เข้าใจได้ว่าคุณภาพอ่ะเออ แต่อันนี้คือเขาดีดไปสูงมาก สูงจนแม้แต่คนมีอันจะกินก็รู้สึกว่าสูงเกินไป เข้าใจปะว่ามันค่อนข้างแพงนะคะ เรื่องของราคาของเกมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของงบประมาณในการพัฒนาและเรื่องของคุณภาพหรือเปล่า ผู้พัฒนาเขาออกมาว่าเฮ้ยของดีนะ แบบว่าเรื่องของรายละเอียดในเกมเนี่ย บอกเลยว่ามันจะสุดจึ้ง แล้วก็ได้รับการยืนยันจาก Rockstar มาแล้วนะคะว่า GTA หก มีงบประมาณในการพัฒนาสูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์น้องๆ แม่มดไม่รู้ว่าเขาพัฒนามากี่ปี สิบ ปีมั้งอาจจะตั้งแต่ปล่อย ภาคห้าบาททำให้เป็นเกมที่มีต้นทุนการผลิตสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ แม้ว่าจะมีข่าวลือว่าอาจสูงถึง สองพัน ล้านดอลลาร์ได้เลย แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากค่ายต้นสังกัดนะคะ หรือ Rockstar ว่าเป็นจริงหรือไม่ แต่ถ้าเขาพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด อย่างที่คุณเคียวจังว่า ก็มีความเป็นไปได้สูงที่มันจะแตะ สองพัน ล้านได้ เพราะเวลามันเป็น สิบ ปีแล้วน้อง เรื่องของเวลาทรัพยากรบุคคล พนักงานเงินเดือน พนักงานผู้พัฒนาเกมที่ทำงานอยู่ข้างในนั้นน่ะ เขาทำงาน สามร้อยหกสิบห้า วัน แดกเงินเดือนทุกเดือน แล้วคนนึงเงินเดือนก็ไม่ใช่น้อยๆ เก็ตไหม นั่นก็คืองบประมาณในการผลิตเหมือนกัน เงินเดือนพนักงานทุกคนคือต้นทุนการผลิต ซึ่งก็ไม่แปลกที่เขาจะหาแดกกับเงินของผู้บริโภคอย่างเรานะคะ แม่มดก็คิดว่าถ้ามันดี ดีจริงๆอ่ะ แบบ สมคำลือ ก็ก็มาเหอะ ร้อยดอลลาร์ก็ไม่คณามือกันไหม ด้วยเหตุนี้นะคะ ต้นทุนที่มีความสูงแบบนี้นะคะ มีการคาดการณ์ว่าเกมอาจจะมีการจำหน่ายในราคาตั้งแต่ แปดสิบ ดอลถึง หนึ่งร้อย ดอลโดยเฉพาะในตลาดคอนโซล อย่างเช่น Xbox Series นะคะ หรือว่า PlayStation ไฟว์ จะมีราคาสูงประมาณนั้นเลยทีเดียว แต่ชาว พี ซี เราไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกัน ถ้าสำหรับแม่มด แม่มดอยู่ อยู่ อยู่ อยู่แก๊งไหน แม่มดอยู่แก๊ง พี ซี นะคะ แม่มดไม่แตะคอนโซลนะคะ แม่มดไม่ค่อยมีเวลา เหตุผลของการ delay หรือว่าการเลื่อนวางจำหน่ายไปเนี่ย ทาง Take-Two นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของตัว Rockstar ได้มีการให้สัมภาษณ์กับทาง ไอ จี เอ็น ไว้นะคะว่าเขาต้องการขยายเวลาในการพัฒนาเกมมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเขาเข้าใกล้ ความสมบูรณ์แบบแล้วนั่นเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของราคาขายหรือว่าอะไร เขากลัวการขาดทุนด้วยซ้ำ เขาบอกว่าเขาค่อนข้างกลัวเรื่องการขาดทุนด้วยซ้ำ แต่ว่าเขาบอกว่าในเมื่อทีมต้องการการพัฒนาเพิ่ม หรือว่าต้องการลงรายละเอียดเพิ่มขึ้นเนี่ย เขาก็ให้เวลากับทีมของเขา อันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์นะคะ แต่เราไม่มีทางรู้เหตุผลแท้จริงของการเลื่อนการวางจำหน่ายได้เลย แต่ก็เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นอยู่ สมเหตุสมผลอยู่ และปฏิกิริยาของผู้บริโภคเป็นอย่างไรที่เขารอคอย จี ที เอ หก กันมาแบบเป็นสิบปีเก็ตปะ บางคนอาจโอเค แต่ส่วนใหญ่แล้ว เขาค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับราคาที่สูงมากจนเกินไป และมีข้อสันนิษฐานว่า นี่นี่เป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะ เก็ตปะ จากชาว Reddit Moment น่ะ เขาคิดว่าที่มีการเลื่อนวันวางจำหน่ายอ่ะ เพราะว่าอยากจะรอเกม Triple A อื่นๆ ออกมาที่มันดีดราคาไป แปดสิบ ดอลลาร์แล้ว เพื่อที่จะดีดราคาเกมตัวเองให้ได้สูงขึ้นตามมาตรฐานที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่า เกมทุกคนทราบดีนะคะว่าเกมแม่งแพงขึ้นมากจากเมื่อก่อนมากๆ จากแบบอยู่ที่พันต้นๆ กลายเป็น สองพัน ได้เลยทีเดียว สามพัน อะไรอย่างเงี้ย เขามีความคิดกันว่าหลายๆคนคิดกันเป็นความคิดบวกเชิงลบนะคะว่า ว่า จี ที เอ พยายามตั้งใจจะดีดราคาตัวเองขึ้นหรือเปล่า ผู้เล่นบางส่วนนะคะ ก็ยินดีจ่ายในราคาสูง ถ้าคุณภาพเกมดีจริงอย่างที่แม่มดว่านั่นเอง และนี่คือสรุปจบของดราม่ากำหนดวางจำหน่าย จี ที เอ หก มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบหก ก็คือเดือนนี้ ในวันที่ ยี่สิบหก นั่นเอง ของปีหน้าสำหรับ PlayStation ไฟว์ แล้วก็ Xbox Series นะคะ โดยยังไม่มีการประกาศเกี่ยวกับเวอร์ชัน พี ซี ลูกเมียน้อยอย่างเราก็ <laughs> ก็ต้องรอต่อไปนะคะ ชาว พี ซี ก็ลากงอกรอ สรุปก็คือแม้ราคาแพงแต่ว่า จี ที เอ หก ก็ดูจะมีมาตรฐานที่จะสามารถสร้างประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีให้กับทุกคนได้ เป็นความหวังใหม่เป็น next gen ทั้งเรื่องของงานกราฟิกงานภาพ และ gameplay หรือไม่ หรือจะเป็น จี ที เอ ไฟว์ แต่กราฟิกคุณภาพ หรือว่าจะเป็น Red Dead Redemption แต่ว่าเป็นแบบ patch ปัจจุบันก็ต้องมารอดูกันนะคะ